เข้าป่าหาเก็บผักหวานค่ะพี่น้อง โป่งอวดตัวอยู่ ผักหวานป่าค่ะ ผักหวานตามธรรมชาติค่ะ บ่ได้ปลูกค่ะ อยู่นำโคก แล้วหัวไฮ่ปลายนา อันนี้ยังโป่งบ่ยาว บ่ทันออก ใบไม้หล่นเบิดแล้ว ใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ยอดไม้ยอดไหลกำลังจะโป่ง มื้อนี้มานาขึ้นโคกขึ้นป่าหาเก็บผักหวานค่ะ เลาะหัวไฮ่ปลายนาค่ะ พ้ออีกแล้วผักหวาน ผักหวานอยู่ธรรมชาติค่ะ บ่ได้ปลูก ผักหวานป่าเฮาค่ะ ป่าเห็ดละโงกล่ะจ้ะ หน้าฝนเห็ดละโงกก็จะออกค่ะ สิพอได้แกงบ่ เลาะเบิ่งดู ยามแล้งก็แห้งแล้งหลายค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ใบไม้หล่น ป่าค่ะ ป่าไม้ ป่าธรรมชาติค่ะ บ่ได้ปลูกค่ะ อยู่นาเจ้าของค่ะ ค่ะ น้องเมย ชาแนลเด้อค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนค่ะ หกหลายพี่น้อง ตอนนี้เพิ่ง 2 โมงกว่าๆ แดดแก่ละ แดดแฮงหลาย โอ้ย พอแล้วพี่น้อง พอแล้วค่ะ อีกพุ่มหนึ่งค่ะ โอ้ย ผักหวานค่ะ ผักหวาน ผักหวานป่าค่ะพี่น้อง ผักหวานที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ บ่ได้ปลูกค่ะ อันนี้เป็นแนวฮั้วที่ล้อมไว้ค่ะ เขตนา สะออนหลาย เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ ค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวาน มื้อนี้น้องเมย ชาแนลมาเก็บผักหวานค่ะ มานา <laughs> ย่างไปเลาะเบิ่งกันนะ ผักหวาน มันสิทันโป่งบ่ว่าซั่น บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ย่างลงมาเลยค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ ค่ะ อ้วนๆ ธรรมชาติ ธรรมชาติอีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่มันแก่ บ่เอา อันนี้มันไว้ให้มันเป็นใบค่ะ เห็นบ่พี่น้อง อีสานบ้านนาค่ะพี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ เก็บผักหวานแล้ว แดดอ่อนก็สิไปหาแหย่มดแดง เอามาแกงใส่กันค่ะ มีเขียดน้อยใส่จักหน่อย แซ่บค่ะ มาเด้อ เก็บผักหวานนำน้องเมยชาแนลค่ะ ผักหวานธรรมชาติเด้อพี่น้อง ผักหวานตามธรรมชาติที่เกิดอยู่ตามหัวไฮ่ปลายนาค่ะ ในป่าในดอนค่ะ นาเจ้าของ บ่ งามหลายค่ะ เก็บไปอีกสิบ่พอได้แกงอยู่บ่ อีสานบ้านนาค่ะ แนวใดพอหากินได้เฮาก็หากินไปค่ะ บ่ค่อยได้ซื้อดอก หลายเติบแล้วเด้อบาดนี้ บ่ได้เอากะต่ามา เบิ่งทางนี้อีกอยู่ โอ้ย หกหลาย ฮ้อนก็ฮ้อนค่ะพี่น้อง แดดแฮงหลาย แดดก็ฮ้อนฮ้อน ป่าเห็ดทั้งนั้นค่ะ แถวนี้ ยามเห็ดออก ออกเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวาน มาเด้อ เก็บผักหวานนำกัน ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดเป็นกำลังใจ แล้วก็กดติดตามให้น้องเมยชาแนลนี่เด้อจ้า มื้อนี้น้องเมยชาแนลพามารีวิวเข้าป่าค่ะ เก็บผักหวานตามธรรมชาติค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ พยายามหาอีก อยู่ทางใดแน่น้อ จุ่มผักหวาน บางต้นก็บ่ทันได้โป่งค่ะ ใบค่ะเพิ่นยังบ่ร่วง ป่าเห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว แล้วก็เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้ง เห็ดนาแลค่ะ แถวนี้ โอ้ย พุ่มนั่นแก่แล้วค่ะ แก่แล้ว ผักหวาน โอ้ย เสียดายเด้ บ่ได้มาเบิ่ง ฮกบ่พี่น้อง ฮกบ่ ฮ้อนต่างบ่ค่ะ ฮ้อนคายพร้อมกับพี่น้อง อยู่ไสน้อบาดนี้ พุ่มผักหวานน่ะ จั่งใดน้อบาดนี้ บ่ ป่า เป็นตาเห็ดออกดีบ่ค่ะพี่น้อง ป่าเห็ดค่ะ ป่าเห็ดระโงก ป่าเห็ดดิน อยู่นาเจ้าของค่ะ ของน้องเมย ชาแนลนี่แหละค่ะ โอ้ย ฮ้อน ย่างหาพุ่มผักหวานค่ะ จำบ่ได้ว่ามันอยู่หม่องใดแน่ ต้องสิได้ย่างหา บ่พ้อดอกกระเจียวจักดอกเลย แถวนี้ก็ยังบ่โป่งปานใดค่ะ ค่ะ พุ่มผักหวาน ผักหวานธรรมชาติเฮาค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้ เด้ ต้นหนึ่ง เกิดบ่ละ โป่งบ่หลายค่ะ โอ้ ตาย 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 หนาม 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 โอ้ แต่ละหนาม หนามเกาะข่อยพี่น้อง ตายแล้วบัดนี้ โอ้ย หนามเกี่ยวค่ะ หนามงัวซัง ปวดได้บ่ละบัดที่นี่ โอ้ย หนาม โอ้ย ย่างบ่เบิ่งเนาะ ตาเบิ่งแต่พุ่มผักหวาน โอ้ มียอดเดียว โอ้ย เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว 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 ก้มเข้าไปก่อน เห็นแล้วค่ะนี่ ผักหวานธรรมชาติเฮามันต้นบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ที่เกิดอยู่นำดอนนำหัวไฮ่ปลายนาเฮา เก็บค่ะ เก็บผักหวานค่ะ โอ้ย นั่น โอ้ย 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 หนาม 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 โอ้ย หนาม นี่เด้ อยู่ในโพน อยู่ตีนโพนค่ะ เก็บต้นละนิด ต้นละหน่อยก็สิพอได้แกงอยู่ จ้ะ โอ้ย หนาม หนามเกี่ยว โอ้ย โอ้ย ตายละบาดนี้ หนามเกาะข่อยพี่น้อง ปาดตัว หนามงัวซังคือเป็นหวานตัวนี้ จะสิออกได้บ่ละบัดที่นี่ โอ้ย นี่ <laughs> โอ้ย หนามคักหนามแน่ โอ้ย ฮ้อนหลาย ฮ้อน ฮ้อน พี่น้อง ฮ้อน จักองศาบุมื้อนี้ มันก็อยู่เลาะโพนเด้ล่ะ ผักหวานก็ได้ โอ้ ฝุ่นอยู่ในฝุ่นกระโปรงอยู่ เข้าไปเอาบ่ได้ดอก หนามหลาย เอานี่ละ เก็บผักหวานธรรมชาติเด้อค่ะ อีกจักหน่อยจักจั่นก็สิเกิดค่ะ จักจั่นก็สิออก ฝนตกลงมาอีกจักหน่อย ใบไม้หัวก็เริ่มโป่งค่ะ ยังบ่หนาจ้ะ ป่าค่ะ ป่าเห็ดค่ะ ป่าเห็ดธรรมชาติของน้องเมย ชาแนลค่ะ ยามเห็ดออกสิพามาไลฟ์สด สิไลฟ์ให้เบิ่ง เดี๋ยวหาฮังมดแดงกันนะ เพื่อหาได้แหย่ มานาค่ะ บ่เสียเที่ยวค่ะ อยู่บ้านมีคนตาย บ่ได้เฮ็ดเวียก ออกมานาก็เลยมาเลาะโคกค่ะ หาเก็บผักหวาน ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ จ้ะ ได้หลายอยู่เด้ค่ะ ถ้าไปซื้อก็สิเป็นเงินหลายบาทอยู่ อู้ย หลายหลาย ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดเป็นกำลังใจให้น้องเมย ชาแนลเด้อจ้า ค่ะ น้องเมย ชาแนลก็ขอขอบคุณเอฟซีทุกทุกท่าน ที่ให้กำลังแรงใจกับน้องเมย ชาแนลจ้ะ น้องเมย ชาแนลก็สิขออวยพรให้เอฟซีที่เคารพรักของน้องเมย ชาแนลค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อจ้า เห็ดกระด้างตอนี่แห้งเฒ่าละ แห้งละ บรรยากาศแห้งแล้งค่ะพี่น้อง หน้าแล้งค่ะ หน้าฮ้อนค่ะ ใบไม้ร่วงค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ ต้นผักหวาน ผักหวานเกิดจากธรรมชาติอยู่ไฮ่อยู่นาค่ะ มียอดผักหวานด้วย เหลื่อมยุบยุบอยู่พี่น้องเอ้ย มันซ้อนหลาย มาเด้อ มาเก็บผักหวานนำกัน ได้ต้นละกำละกำก็พอแกงแล้ว คันบ่มาเลาะเบิ่งนี่เฒ่าถิ่มเบิดเด้นี่ นี่ พุ่มหนึ่งค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวานอยู่โคกอยู่ป่าเฮา ธรรมชาติเฮาค่ะ เก็บไปแล้วจักหน่อยเพิ่นก็โป่งอีก มีแต่ยอดงามๆ อ้วนๆ เป็นตาแซ่บ เหงื่อท่วมตัวเลยบัดนี้ ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งคาย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าใบตองปุง ใบตองปุงค่ะ กำลังจะโป่ง กำลังจะแก่ นี่เพิ่นเอิ้นว่าติ้วม่อน บ่แม่นติ้วเฮากินได้ ติ้วม่อนค่ะ แมงอีนูนอยู่ดีๆ ตั๊ว เก็บผักหวาน เก็บผักหวาน